หนึ่งคู่เมื่อวานนี้ครับก็ประสบความสำเร็จไปครับสำหรับราโยบาเยกาโน่ครับบอกแล้วว่าบุกไปจะเฉือนชนะได้ครับที่ 1 ประตูครับก็จบแบบสวยๆที่1-0ครับวันนี้ครับจะหนักจะเต็มให้เหมือนเดิมครับสำหรับใครอยากรับแนวทางที่มากกว่านี้ครับเพราะว่าหน้าช่องผมให้แค่ 1 ตัวเท่านั้นนี่ครับในครอบครัวเราครับระเบิดระเบ้อกันอีกแล้วครับใต้ลิงก์นี้นะเดี๋ยวผมจะมีทางเข้าให้อยู่ครับวันนี้นะครับมองไปในศึกลาลิก้าสเปนครับเป็นคู่ของทางด้านเอสปันยอนครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเรอัลมาดริดครับผลงานจาก5นัดที่ผ่านมาครับเป็นการชนะ2เสมอ2แพ้1ครับแพ้ในการที่บุกไปเจอลาสปัลมาในศึกนะครับลาลิก้าสเปนล่าสุดนะครับแพ้ไปที่1-0ครับแล้วก็ล่าสุดเลยในลาลิก้าสเปนครับบุกไปเจอเซบีย่าครับทำได้แค่เสมอที่1-1มีเปิดบ้านครับชนะทางด้านของบายาโดลิกมาได้ครับที่2-1ครับอยู่ในทรงบอลที่ยังเอาแน่นอนไม่ได้ในช่วงหลังครับสลับกันเป็นชนะเสมอแพ้ส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดจาก5นัดครับชนะ4เสมอ1ครับในทุกลีกทุกรายการเลยครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับในพรีเมียร์ลีก ในลาลิก้าสเปนล่าสุดนะครับบุกไปเยือนทางด้านของบายาโดลิดครับถล่มมาถึง3-0ครับก่อนหน้านี้เล่นในบ้านนะครับก็เจอกับทางด้านของลาสพามัสนะครับก็ชนะมาได้ที่4-1ครับด้วยฟอร์มของทั้งสองทีมครับยังเห็นได้ชัดว่านะครับทางด้านของเรอัลมาดริดครับเป็นทีมที่ตอนนี้นะครับพร้อมที่จะล่าตะข่ายมากๆครับและหลังค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับบอกเลยว่าวันนี้ครับกำแพง2ประตูบอกเลยว่าไม่น่ายากคู่นี้นะครับนะวันนี้นะครับสภาพความพร้อมเนี่ยต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มทั้ง2ฝ่ายนะครับนะตัวเจ็บตัวเดิมๆทั้งนั้นนะครับวันนี้เลือกเชียร์นะครับไปที่เรอัลมาดริดครับวันนี้ผมมองว่าเอาอยู่แน่นอนครับสำหรับใครที่อยากเข้าแก๊งนะเดี๋ยวปักไว้ให้ใต้คลิปนี้ครับวันนี้เรอัลมาดริดหวานเจี๊ยบแน่นอนครับจัดไปครับ